ก็มันลอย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 ลองไปก็มันลอย
Dishonored ครับ Dishonored โอเคแล้วผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dishonored กับควยแล้วเอากับผมนะโอเคกับผมนั่นเองวันนี้ก็เราก็มาต่อเลยนะครับกับเกมนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่า
All the stops
ไอ้เจียวที่มันขายข้าวผัดไข่นี่มันไปไหนเนี่ยแม่ งมันไม่ได้ไปไหนหรอกแม่งมันตะโกกนะมันงอนเรานะที่
I didn't think it'd be bothers. Watch yourself, Corvo.
เราเนี่ยไปจับตัวเพื่อนเขามาเนี่ยเพื่อนมันที่เราไปจับมาโอ้จะใครได้เลยครับแม่งก็ไอ้นักวิทยาศาสตร์กองแกงนั่นแหละนะครับไอ้หน้าหนวดนั่นนะ
Mask of yours,
มา กว่ากูจะไปจับตัวมันได้นี่มันยากลำบากขนาดไหนจับมาแม่งก็งอนกูอีกโอ้แม่มด
red right
กลัวชีวิต
That'd do for me.
แนวโอเคแล้วก็อย่ามัวสนใจเรามาเล่นต่อกันเลยนะครับเอาเฮ้ยกวนตีนนะโอ้โหฝั่งอยู่ตรงนู้นแม่งไม่พากูไปส่งนะแม่งมาจอดตรงนี้นะนายชักเริ่มกวนตีนแล้วนะกูจ้องหน้าแม่งยังไม่ละง้อยดูแรงน้ำใจใช่ไหมไม่เป็นไรเว้ยกูนักกีฬาทีมชาติครับเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องสบายจิบจิบนี่ เอ้ยเครียดแสงแล้วโอ้โหเหี้ยยีราฟเหรอ เนี่ยเจ๋งเว้ย แม่งกูเพิ่งได้หนูไอ้พวกนี้แม่งมียีราฟขี่แล้วเว้ยแม่งเจ๋งว่ะยีราฟสองขาด้วยนะวิวัฒนาการนะครับผม โอเคตรงนั้นมีป้อมครับเราก็ต้องไปกันเลยนะครับเนี่ยป้อมนี่ส่วนใหญ่มันจะชอบมี item ครับ item นะครับแบบซุกซ่อนอะไรประมาณนั้น โอเค ก็ในส่วนเนื้อเรื่องนะครับผมก็ มีมียาในส่วนเนื้อเรื่องนะครับของ part นี้ก็คือว่าเราเนี่ยปลอมตัวมานะครับมาเข้างานปาร์ตี้ แบบว่าทุกคนอาจจะใส่หน้ากากครับหน้ากากแบบพวกแฟนซีอะไรประมาณนี้เราก็ไม่ต้องปลอมตัวมากหรอกนะครับผมเพราะว่าเราก็ใส่หน้ากากมาอยู่แล้วนะประมาณนั้นนะครับผมมาทำอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะนี่โหอย่าลืมไปโหวตด้วยผมด้วยผมจะสตาร์เนี่ยโหแม่งเอาลูกมันติดงี้เลยนะกูดังแล้วเนี่ยโหเจ๋งจริงเดี๋ยวเอาเขาให้ไปลงตรงนู้นนะครับอะไรปาร์ตี้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวหารูนก่อนแถวนี้มีตรงนู้นมีบนชาม มีเอ้ยเฮียบนตึกเอ้ยมันอยู่ที่เดียวกันปะวะ เจ๋งๆโอเคอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละดีแล้วนะครับผม <laughs> ก็นะครับ ถ้าข้อมูลในพวกส่วนเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ถ้ามันผิดพลาดอะไรไปอย่างงี้ต้องขออภัยนะครับผมก็ part นี้นี่ผมอ่านมาเยอะเป็นพิเศษเลยนะ มันรู้เป็นอะไรเหมือนกัน นะครับมันก่อนเราจะได้เข้างานเนี่ยเราต้องมีบัตรเชิญนะบัตรเชิญนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะเรามันจะมีคนทำตกไอ้เหี้ยคน เอ้ยใช่คนว่าไอ้สัตว์ซอมบี้เอ้ยอ๋อ Shadow Kill ครับมันเป็น skill ที่ผม up ไปนะครับผมโอเคมันก็จะมีคนทำบัตรตกไปนะครับผมนั่นแหละแล้วเราก็ไปโดมันมานะครับเราไม่มีปัญญาซื้อค่าบัตรนะฮะประมาณนั้นเป็นต้น
Going to a party, Corvo?
นะครับ กวนตีน ใครวะน่ะ
Is that what you dreamed of?
ไอ้ผีนี่อีกแล้วนะครับแม่งตามหลอกหลอนนะเนี่ย แม่หลอนจริงๆเดี๋ยว save ก่อนครับได้ rune นี่ต้อง save มันเป็น step นะครับ เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวไป step up อีกนะมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูก็ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ยโอเค ไปลุยโลดเฮ้ยสัตว์ซอมบี้อีกแล้ว มันต้องเจออย่างนี้เว้ยนี่ ขอแบบเปลืองมานานนิดนึงเออสัตว์กูหมั่นไส้ แม่ง ซอมบี้เกมนี้นี่ทำให้เราตกใจได้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันน่ากลัวน่ากลัวนะครับเดี๋ยวหยุดเวลาก่อนนี่โหเท่เลยนะครับนานๆที่กูใช้เนี่ยมันเป็นของต้องห้ามนะครับพวกนี้ นะครับเอ้ยเหี้ยบนชามมันอยู่ในตึกนี้ป่าวะผมลืมมันน่าจะอยู่นะ นั่นเอ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไอเวนกูลืมเก็บอะไรวะเข้าประตูไม่ได้นะงงนะครับโอเค Bone Charm เย่ bone charm นี่มันคือคล้ายๆว่าที่อัพตัดอ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาอัพกันครับเนี่ยเห็นว่ามันจะแบบบวกพวก mana พวกอะไรประมาณเนี้ยแบบให้มันเพิ่มตามกำหนดอะไรก้องแก้งของมันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ rune เรายังไม่พออัพ skill เฮียอะไรเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว rune เราอยู่ตรงไหนกัน เอ้ย80น่ามีไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่บนแท่นนั่นเหรอ เอาเฮียอยู่ข้างล่างน้ำอ่ะ กำกูต้องอย่าแย่ไปดูกันน่ามีคนครับว่าแล้วมันต้องมีเนี่ยครับผมงั้นเราก็ไม่ต้องลงไปหรอกเราก็ ขึ้นตรงนั้นได้ไหมดูดิ ปึ๊ดนั่นได้ด้วยนะครับโอ้โหจริงๆแน่ต่อจากนี้นี่ไม่ยากครับนี่ step ทีมชาติไม่โอ้โหนักกีฬาแหน ว่ายน้ำครับเราต้องว่ายน้ำลึกๆครับแม่งมันจะเป็น step นะครับ step up <laughs> โอ้ยโอเคมาเอ้ยเฮียโอเคมาละ save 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 นะครับหลายๆคนก็อาจจะรำคาญนะครับที่แม่งผม save บ่อยชิบหายเลยเนี่ยเพราะว่าแม่งกลัวมันมีอะไรผิดพลาดนะผมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับมาแล้วเรามาอัพ skill กัน เอาอันไหนดีวะไอ้นี่ทะลวงสมองไม่เอาเฮียทุเรศนี่ทอร์นาโดสัตว์ นี่อะไรเนี่ยโหแม่งปัดเป่าได้ด้วยนะครับเนี่ยเท่จริงๆเราค่อยลองใช้แล้วกันโอเคแหละครับ เราต้องไปตรงนู้นครับจะไปยังไงนั่นดิตรงนี้มันมีทหารใช่ไหมนั่นน่ะแม่งนั่งคุยเรื่องชักว่าวกูอยู่เลยป๊าบนี่เราก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ไอสัตว์มันเริ่มเห็นละไม่ได้ไม่ได้อยากจะเห็นก็เห็นไปกูหล่อเว้ยกูไม่แคร์ อยากจะมองมองกันเข้าไปเลยโถ กูไม่ปิดบังหรอกปึ๊บนี่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าแม่งมันเป็นรั้วกองแก๊งเก็บดาบก่อนตรงนี้แหละมั้งที่มันจะทำบัตรล่วงอ่ะนะแต่ไม่รู้มันจะทำยังไงมันจะมีคนทำบัตรล่วงนะครับ
Have you ever been inside?
น่าจะไอ้3คนนี้แหละนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรอย่างงี้ก็ต้องนั่นไงกูว่าละพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเนี่ยผมไม่ได้เล่นมาก่อนเลยนะครับผมก็เขาเรียกว่าไงไปอ่านอะไรประมาณนี้อ่านบทสรุปนะครับจะได้อยากให้มันมีสาระแม่ง cast เกมนี้มันต้องมีสาระนะครับทำเพจทอสนะครับนี่เราก็ส่งบัตรนะครับ
Invitation, please.
นี่ถ้าเราให้บัตรนายนี่เราขอตบหัวนายสักทีนึงได้ไหมอะหัวนายนี่มันแบบมันหน้าเราเห็นแล้วเราชักฝัดแล้วอะน่ะดู
Another alert.
หน้าหัวเกรียนนะครับแม่งอยากตบมากเลยนะครับเนี่ยนะกูให้มึงแล้วนะเว้ย
It's going to be
Right this
ขอ
If
way, sir.
สักทีเถอะ
you're not going to have fun,
นะเพื่อน
maybe you should go home.
เอาเฮ้ยมึงไปไหนเอา นั่นหนีกูเลยนะดูทะลึ่งนะ
I'll struggle on.
Harold takes pride in being difficult.
โอเค ช่างหัวแม่งนะครับเอ้ยขอบใจ เนี่ยเธอถ้าไม่มีเธอเนี่ยเราไม่ได้เข้างาน
As much as you take in being
เนี่ยขอบใจ
Shall we go in?
Emma insisted we meet her out by the curb.
นะ เมินกูไม่มองกูไอ้เหี้ยเร็วนะครับตอนนี้ก็สังเกตเราจะเป็นมิตรนะครับเพราะว่าเนี่ยนะหวัดดีเพื่อน
Look at that mass.
หวัดดีเห็นไหมมันไม่ทำอะไรเราครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นคนดีแต่เราอย่าไปทำอะไรมันนะครับมันอาจจะไม่ปลอดภัย
Another card game. Fun.
โอเคเรา save ก่อน ต้องเว้นระยะการ save พอสมควรนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ถ้าได้จำได้นะครับ ก็จะมีเราจะต้องคุย
What is it tonight?
อ๋อเออใช่ใช่มันไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ มันอาจจะเป็นปืนแฟชั่นอะไรประมาณนี้มันเลยไม่ค่อยว่ากัน ไม่เชื่อกูใช่ไหมนี่กูเอาอาวุธออกมาโชว์เลยก็ได้เนี่ย อ่ะ นี่เป็นไงเป็นไงดาบแฟชั่นกูเป็นไงเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมอ่ะ
Welcome to the Boyle Estate.
อะไรอะไรมึงฮะ ดาบกูไม่เก๊นะเว้ยจะลองก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นโอเคตรงนี้ก็จะมีน่าจะมีคนให้เราดวลปืนนะครับมันเป็นคนใหญ่คนโตนะครับแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยมันก็กระจิ๋วนะครับนิ้วก้อยกูยังใหญ่กว่าอีกนะเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยนี่เนี่ยเออแล้วเราก็คุยกับมันนะครับ This is note from Lord จึกจึกนะครับ Lord ชาไข่มุกนะครับผมเขาส่ง message มานะครับนี่
What's he got to say to me?
iPhone ไม่มีใช้ครับต้องเขียนกระดาษเอานะครับเนี่ยโทรสารนะไอ สัตว์ทิ้งเฉยเลย
Pendleton is a gutless, lying sack of shit.
เอาโห กระดาษแม่งย่อยสลายได้ด้วยนะ ครับเนี่ยรีไซเคิลนะครับมาตรงนี้เราต้องดวลปืนครับซึ่งมันเป็นอะไรที่
I hope he's paying well.
แม่ เป็นเรื่องที่ชิลมากๆเลยนะครับผมเนี่ย มันดูเนี่ยถ้ามันจะเป็นคนที่มาดมากแล้วก็เจ๋งมากนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Damn cold tonight.
มา
Lord
ในนี้
Hurry up
Pendleton's
มีอะไรครับ
and let's see what you're made of.
representative will select his weapon.
มีปืนครับโอ้โหมึงไม่ต้องให้กูก็ได้กูมีเป็นโอ้โห
A contest of honor will take place between this anonymous gentleman asking for the challenger, Lord Trevor Pendleton,
กูมีเยอะกว่าพ่อมึงอีก เนี่ยก็อาจจะยิงตรงนี้ ได้นะแต่ก็อย่าไปยิงนะเราอาจจะซวยนะ <laughs> ดวล ปืนก็จริงแต่อย่าไป
and Lord Shaw, the challenged party.
ยิงตรงนี้ไม่ดีนะครับ เนี่ย
You will each turn and proceed to the marked positions and remain facing away from each other
โอเคแล้ว โอเคเขา กำลัง อธิบายกฎกติกานะ ครับ
as I count down from three.
เฮ้ยกูก็ เป็นคนนะเว้ยกูก็
You may then turn and fire On with it.
รู้
I'll kill this fool and we can all go back inside.
นี่ ฟังป๋า เขายิงเป็นมึงอย่าพูดมาก
Sorry, my lord. I shall proceed.
ไม่ขอโทษกูมั่งเลยมึงอะสัตว์เดี๋ยวมึง เคประจำที่นะครับ your mark โอเคเดี๋ยวกูขอกินขนมปังก่อนโอเคเรียบร้อย <laughs> โอเคขออาหารว่างก่อนนะครับมา
Stop! Stand right there.
อ๋อมัน จะเป็นอย่างนี้นี่เอง มันจะนับ10 9 8
3,
เอามานับ3เลยครับโอเคมา3
2,
2
1.
ฮึบจุ๊บ อะไร <laughs> เงียบกิ๊บอะเงียบกิ๊บเลยเฮ้ยทำไมมึงไม่แสดงความยินดีกับกูหน่อยเหรอสักนิด
And that's another.
โอ้ไม่เคยอะโอ้ โห
What do we do now?
เฮ้ยกูสาฆ่ามัน ได้นะแสดงความยินดีกูหน่อยก็ได้นะเว้ยนี่
It's a lucky we're in demand. I hear the Estermonts pay top coin.
ขโมยของคนตายครับมี อาถรรพ์ครับเสร็จกูไปแล้วไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
No use trying them tonight. Let's see if...
save โอ้แม่งโคตรหายอะแบบยิงมันตายพวกแม่งปิวเงียบๆเลยไม่มีอ้าไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยโอ้โหตายแบบเงียบๆนะครับนะครับเอ้ยบนชามอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้โหใกล้ๆ แล้วก็ไปเอากันเลยนะครับไปเอากันเลยนะครับผมโอเค <laughs> ไปเอากันเลย นะฮะแล้วก็ลงมาตรงนี้ นี่วิ่งมาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดกระโดดขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นวับขึ้นมาตรงนี้ประตูเฮียแม่งถ้ามีกุญแจกูจะตบล่วงเลยเนี่ยแม่งกูไม่รู้กูจะไปเอาจากไหนนะครับมา item นะครับ item เก็บแม่งให้หมดเลยนะมีอะไรเก็บไปนะครับ ตังค์แล้วก็นะจากหมดก็อาจจะฟูมฟักขึ้นมาได้ในจังหวะหนึ่งนะครับเอ้ยในจำนวนหนึ่งนะครับ เสียงเหี้ยอะไรแม่งยิงกันหาพ่อมึงเอ้ยนี่ไงครับได้แล้ว bone charm bone charm bone charm นี่ใส่เข้าไปมันเป็นสล็อตของมันเนี่ยนะประมาณนั้นนี่มียาด้วยเหี้ยยากูมีอุ้ย5 ขวดแล้วกูรวยยาไว้วันเนี้ยแม่งเมื่อก่อนนะกูโคตรจนเลยยาหายากที่หาย นี่โอ้โหมีขวดก้องแก้งโอ้มีตังด้วยใครแม่งรวยโปรยตังวะ นี่มีเหล้าด้วยทิ้งแม่งโอเคครับมาต่อเลย ปึ๊บตอนนี้เราก็ต้อง อุ้ยอุ้ย อุ้ยซีดแม่งไอ้เหี้ยล่วงโหกูเสียวเลยเนี่ยแม่งถ้ากูล่วงไปเนี่ยใครจะไปรับผิดชอบวะโห แม่งทำกูใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวเนี่ยมา รอมานะเราไม่ต้องใช้กดไม่ต้องใช้ยาหรอกครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับ เอาไว้ใช้ตอนบู๊ดีกว่าเผื่อจะมีนะเนี่ย ปาร์ตี้ตรงนู้นเดี๋ยวเก็บดาบก่อนเพื่อความสุภาพนะครับ
Please enjoy
เดี๋ยวเนี่ย
in.
มึงอย่าบ่นนะครับกูวิ่งมันผิดกฎด้วยไอ้เหี้ย โอเคสวัสดีเพื่อน
Hello. The Boyles hope you have a wonderful time.
อ๋อโอเค รู้ละไป นี่เราเข้างานแล้วนะครับน่าจะใช่นะ ปึ๊บ
Careful. We tried for a peek upstairs and the man on
นี่ โหมีคน เพียบเลยนะครับเป็นวังอันนี้อะไรวะ
I should have taught him some manners.
sign in quest book บัตรร่วมงานเปล่า sign in ไปอันนี้คืออะไรวะ
Party is a sham.
อ๋อเป็นรายชื่อหรือเปล่า รายชื่อคนเข้าร่วม
I'm sure he's just doing his job.
งานใช่ไหม
A party like this, anyone might have crept in.
ไป อุ้ยเฮียควยแล้วนะโอ้โหเฮียมีสายฟ้าด้วย มันกลัวกูจะมาแย่เลยนะเนี่ย
Excuse me, my cousin is the Marquis.
โอ้กูไม่มาหรอกโธ่
I don't mean you.
เฮียคนเสื้อแดง เชือดแม่ง
You, a gentleman?
ไอ้เฮียอะไรนะหางปลาช่อนรอเลยรอเลย
Go ahead, help yourself. I take everything I can carry.
มีอะไรเก็บได้เก็บครับ
They'll never miss it.
จริงๆสเต็ปนี่มีของกินด้วยเป็นไงเจ๋งปะ โอ้ย โอ้โหเฮียมึงคิดว่ามึงมีพลังวิเศษเหรอเนี่ยฮะร้องไห้เหรอหัวทิ้งโอ้เสียใจด้วย ไปเปิดประตูว่าไปนะครับ
What did she expect?
โอ้โหแมปกว้างไอ้กูจะทำยังไงเอาเฮ้ยมันไม่มีใบเฮียอะไรกูเลยเนี่ยกูจะเอายังไงเนี่ย
It's all trash. Evening, sir.
จะเอากันยังไงไอ้เฮียนี่หน้าตาจังไรไอ้เฮีย <laughs> หน้าตาให้ดูหน้ามันดิ
I know your mission tonight.
<laughs> อ้าวไอสัตว์อะไรวะ
We must speak.
คืออะไร I know your mission tonight we must อ๋อเอาไอ้เหี้ยมันให้เรามาหาไอ้นี่นี่ว่าไอ้หน้าตัวอะไรเนี่ยหน้าเหี้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ยเราดูหน้ามันดิ
Privately.
<laughs> บนหน้ากากนายจ้ามากอะถ้านายขายเป็นมือ10นี่อะไรยังจะเอาเลยนะกูจะอดค่าขนมมาซื้อเลยจริงๆกูชอบมากหน้ากากนายเนี่ย ขายเท่าไหร่พี่10,000กูยังเอาเลยต่อให้มือ10นะ เอาละมาคุยกันเพื่อน มาถอกกันเลย
I'm a friend of Pendleton's.
นี่เอ้ย ไม่ต้องมากกับกูหรอกโหเราคนกันเองเว้ย
I've done a few favors for your cause.
กูหลอกกับมึงนี่กูเดอะสตาร์นะเว้ยแม่ง
I know your purpose here tonight.
เขาประกาศติดทั่วบ้านทั่วเมือง
And, how to say this, your target is the woman I love.
ไม่ต้องเก๊กกัดเล็บอีกไอ้เลวเดี๋ยว
Her name is Esma. I won't harm her, I swear.
เฮียพ่น ควัน เดี๋ยวอะไรมึงอะไรมึง
I'm a man of means.
เก๊กอีกแล้วโอ้โห
Just bring her to You should see this as an opportunity.
ปัญญาอ่อนครับ
To what?
ขโมยของไม่ได้นะครับเนี่ยอะไร
Learn a trade.
วะปุ๊บ
Go ahead, take it. Everyone does.
ขโมยตรงนี้ได้อ่ะเป็นไงล่ะ
I had a servant saw me an extra pocket.
เอาดีดบุหรี่เอาดู
Indeed.
กวนตีนใส่กู โอ้เราก็เอ้ยเดี๋ยว save ก่อนครับ save ก่อนเนอะ โอเค แถวนี้มันอาจจะมี rune มั้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วมั้งเดี๋ยวลองดูดิ ปั๊บนี่กูมีหัวใจเว้ยเท่บ้าเท่บ้า มองกูอีกมีข้างล่างครับเดี๋ยวค่อยไปเอา มาเดี๋ยวเราไปทำเชี่ยอะไรวะ ไม่รู้นะครับนี่มีปืนเป็นไง เจ๋งเสียแหละ นี่นะเสื้อดำนะครับเนี่ยเสื้อดำ หัวมึงจะไปทำสลัด แดกเหรอ
What most people don't remember
ไอ้แกนี่คิดว่าตัวเองมีพลังครับแม่ง
the rats came to Happy year before the Owls died.
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหแล้วเขาให้เราทำอะไรนี่ วิ่งเล่นเหรอครับวิ่งเล่นประมาณ10รอบแล้วอาจจะชนะ quest นี้เลยนะครับเนี่ย แน่เป็นไงล่ะเป็นเทคนิคสุดยอดนะครับ คุยม่วงเอ้าเฮียอะไรวะ
Welcome to my party. I don't believe I've had the
เป็นความ อ๋อมันเป็นเจ้าของปาร์ตี้ ป่ะ
Your mask.
เป็นเจ้าภาพนะครับเอาคุยเฉยเลยนะครับแม่งเหมือนกูเป็นคนบ้าเลยนะแม่งคุยไปเรื่อยนะครับผม เนี่ย น่าหนามีเสียงหัวเราะเลยนะแม่งเกมเขารับรู้ว่ากูพูดอะไรนะ หัวเราะอีกแล้วนะกวนตีนเนี่ย เอ้ยถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆก็อาจจะได้ยินนะครับเนี่ยเอาไอ้เฮียนี่เสื้อเอาเสื้อแดงเอ้ยไม่ใช่เสื้อขาวเนี่ยครับมันไอ้พวกนี้มันเป็นเจ้าภาพเปล่าเนี่ยมันคุยมันมีฉากไอ้นั่นขึ้นมาทุกคนเลยอ่ะ
One's deliciously sinful mask.
น่ะ ไอ้พวกนี้มันกากไง
Try Miss White in the mask.
That's quite a mask.
มันคุยแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเนี่ย
Are you on a guest list?
เดี๋ยวตอนนี้มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย กูไม่อยากมั่วนะเว้ย การมั่วกูนี่มันเทพขนาดที่ว่า
Don't be silly.
พ่อมึง คาดไม่ถึง
The rumors say the boy. You're a scandal in that mask.
ไอ้หน้าแมงวันเนี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
I like a man with force of mind.
อะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย
Would you let me be?
ใครมองออกช่วยบอกกูดิเนี่ยปลาหมึกอ่ะ
I'd be so grateful.
เอาเชี่ยอะไรกัน อะไรก็ไม่รู้เอ้ยมีลูกศรแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะครับไป วันนี้เราไป
I say nothing against the Lord Regent.
แนวแนวแนว แนวแนวแนว
He's the only one holding this together.
จึกอะอะไรวะ
Is
น้ำผลไม้อุ้ยเฮีย เสียงเฮียอะไรดังเพล
Some of us will be great.
งกูไม่รับผิดชอบนะเว้ย ปึ๊ด อ่ะ drink for Miss White อ๋อนี่แก้วนะครับเอาไอสัตว์แก้วหายเชยอ๋อมันให้เรามาตักน้ำให้หรือเปล่านะครับแม่งสงสัยสันนิบาตแดกนะแม่งมันไม่ให้มาอะไรอย่างงี้
Can you entertain me?
มาไม่ได้เนี่ยโหนั่งดูดบุหรี่รอกูเลยเนี่ย
Thank you so much.
แมลงวันดูด บุหรี่เนี่ยครับโอ้โห
Now, how can I thank you?
เทพ นะครับเนี่ยแม่งไม่มีปัญญาไปเอาแก้วน้ำ
Are you playing Lady Boyle's guessing game?
นะปัญญาอ่อนมากนะ
Well, I know for a fact that Waverly's in white tonight.
แล้วไงต่อวะ มัน
Perhaps she's pretending
เดี๋ยวขอดูพวก อะไรกองแกงกองแกง ไม่มีข่วยเลยครับนะไม่มีข่วยนะครับ
a bird. Additionally, Lydia is in black.
ไอ้เสื้อแดงนะครับเขาให้มาทำอะไรกันนะครับ มาคุยกันเลย
Oh,
ฮัลโหล
hello, handsome.
แอนสามารถชมกูหล่อด้วยโอ้แน่นอนกู the star นะเว้ย I think I know your name นะครับกูรู้ชื่อมึงด้วย
Really?
เออใช่
Who am I, then?
อ๋อมึงคือกะหรี่แถวบ้านกูอ่ะไม่ใช่แล้วนะครับ you are ไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ออกว่ะ
In the flesh.
ทับอะ
Now, do you know what my sisters are wearing?
อะไรมึงอะ A color is super dead อะไรเนี่ยนะ super dead
Silly, she's wearing white tonight. <laughs>
เหรอ
Oh my word, I wasn't supposed to say what.
มึงบ่นอะไรเนี่ย อารมณ์ดีมากใช่ไหมหัวสลัด ไอ้เสียด
Lydia and Waverly will be so furious. This is exactly what they said would happen.
โอ้ โอ้โอ้ใส่อารมณ์ใส่กูใหญ่เลยอย่าอะไรมึงอะ I am sorry have taken you จึกกึกนะฮะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Don't stop now. This is so thrilling.
อะไรมึง เนี่ย
Come with me.
เอาคำไม่มีเฉยเลยเอาไอสัตว์มันจะพากูไปแล้วมึงคุยกับกูยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะเว้ยเฮ้ยคิดสั้นนะเว้ย กูลีลาเทพนะเว้ยเดี๋ยวมึง เดี๋ยวจะถอนตัวไม่ขึ้น โอเคตาทะลึ่งนะฮะเขาให้เราตามเขาไปนะครับประมาณนั้น ก็ต้องขออภัยนะมันอาจจะมีผู้ติดขัดบ้างเพราะปากผมมันเป็นร้อนในนี่
Never doubt it.
นะปากก็เป็นปากนะแต่มันวันนี้มันเป็นร้อนในนะครับปากกูหายเลยนะ แปลกแปลกแปลกไอ้นี่มีเหี้ยอะไรแดกนี่แดกแม่ง นี่มีแอปเปิลนี่ยันโอ้โหเหี้ยควย <laughs> เบลอเลย
I'm sure in a few drinks I'll find that mask funny.
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมันมีเครื่องอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรมึงอะมองหน้ากูอะ หน้ามึงเหี้ยมากอะเออมันเหมือนทหารในที่มันจริง
Evening, madame.
อย่าอีฟนิ่งสวัสดี
Now where have my friends gone? Oh, there you are.
อะไรมันทำอะไรวะ เอ้าอะไรของมึง สวัสดี พี่
You know, I have a come here.
มันทำไมวะ
We're gonna have so much fun.
มันจะพาเรา ไปไหน เราก็ตามเขาขึ้นไป ครับ
Truthfully, if I could get free of him, I would.
โอเคไปไปไปด้วยกัน
You're more my type.
เดี๋ยว
Mysterious,
รอแม่งรอของกัน <laughs> เดี๋ยว
silent, self-composed.
save ก่อน save ก่อนครับ <laughs> ขโมยของขโมยของ ต้องหัดนิสัยดีๆ ไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยครับนะไม่ใช่
I do believe this is going to be a fabulous evening.
อะไรมึง เฮียมีห้องด้วยเอาเวแล้วมึงห้องน้ำมะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ปิดประตูไปก่อนนะเพื่อมารยาทนะครับ เอ้ยโอ้โหเฮียมาห้องนอนเลยเอาละมึง จิพายแล้ว มีประตูปิดไหมเนี่ยโอ้โหแม่งเพียบพร้อม มึงมันกับกูแน่ครับเนี่ย
Well, here we are.
ทอ กเลยครับ
What shall we do with ourselves?
มีอะไรเกิดอะไรขึ้น มีอะไร ทำไม เจียว เจียวเดี๋ยวฆ่านะเว้ย เฮ้ยคุยกูมั่งดิเฮียเดี๋ยวมึง ขโมย
What are you doing? You're supposed to be after me.
เฮียอะไรมึง คุยอะไรมึงฮะไว้อะไรมึงกูมีมีดนะเว้ยกลัวไหมไม่กลัว เจียว ฆ่าได้ไหมเนี่ย มันคุยไม่ได้อ่ะเห็นปะเนี่ยมันคุยไม่ได้นะครับอาจจะให้ฆ่านะครับเนี่ย เนี่ยนางลองฆ่าดิ อะไรมึงโอ้โหเหี้ยจับน้องไป เน้นเน้น